เขาลืมมาพริกเอาน้ำตาลทรายมาให้ เอาน้ำปลามาให้คุณเต้ ไม่เอาน้ำตาลทรายมาให้ โอ้ยแม่หิวจนมือไม้สั่นใจสั่นไปหมดแล้ว ต้องรีบกินแล้ว เดี๋ยว วันนี้ร้านคุณหลุยขายนะคะ ไปกินได้นะคะคุณผู้ชมวันนี้เขาขายนะถึงห้าโมงครึ่ง ถึงเย็นห้าโมงครึ่งไปกินได้เลยตอนนี้ ก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่คุณหลุยก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่มาละ ต้น วิ่งขึ้นมาหาหน่อย แม่หิวจนมือไม้สั่นแล้ว นี่เขาเอามะระมาให้แต่มันยังไม่เดือดนะให้คุณผู้ชมดูแต่จะกินก่อนมือไม้สั่นไปหมดแล้ว นี่เห็นไหม วันนี้เขาขายนี่ไงเอ็นเต้ที่แม่บอกเนี่ยเอ็นเต้เนี่ยปีกไก่เขาอะน่ากินมากมีน่องด้วยนะแต่มันเต็มแล้ว แต่เขาไม่ได้เอาเกลิ่นมาให้ จริงๆอ่ะเกลิ่นเขาก็อร่อยแต่เขาไม่ได้เอามาให้ มีตีนไก่เนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยเนี่ยมีข้อเนี่ยเอ็นเต้นี่แหละที่แม่บอกว่าอร่อยแล้วก็นี่บะหมี่สำเร็จรูป เนี่ยเอ็นเต้เนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยเดี๋ยวจะกินให้ดูแล้วก็อันนี้มี มะระ นี่นี่เอามาเต็มเลยก๋วยเตี๋ยวไก่คุณหลุยนะคะบุฟเฟ่มะระเปิดหน้าเดอะมอลล์บางแคไปกินได้เลยวันนี้ไปกินได้เลย โอ้ย กำลังให้ต้นเขาลืมมาน้ำตาลทรายมาให้แม่ เนี่ยเอ็นเต้อันนี้แหละที่ว่าอร่อยอ่ะ อืม มันหนึบหนึบหนึบ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระคุณหลุยไปกินได้เลยคุณผู้ชมวันนี้เขาเปิด ปกติเขาปิดวันพุธไงแล้วก็วันนี้แบบการไฟฟ้าพรุ่งนี้จะปิดไฟเขาก็เลยมาขายวันนี้ แล้วพรุ่งนี้เขาหยุด นี่มีมะระด้วยแต่น้ำตาลทรายลงมาเขาลืมส่งน้ำตาลทรายมาให้แม่ เอาช้อนกับตะเกียบมาคู่หนึ่ง ไอ้ซ่อมซ่อม มือไม้สั่นไปหมดหิวข้าวไงคุณผู้ชมอย่าหิวจนมือไม้สั่นไปหมดเลย ช้อนกับตะเกียบ ปีกไก่ข้าวอร่อยมาก ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระคุณหลุยไปกินได้เลยคุณผู้ชมถึงห้าโมงครึ่ง เย็นเนี้ยวันเนี้ยเขาเปิดนะ หน้าเดี๋ยวมาบางแคไปกินได้เลยจ้า เนี่ยเอ็นเต้เนี่ยเอ็นเต้อร่อยมากใครโทรมาวะ กูกำลังกินข้าวชอบโทรมารำคาญ อืม ก็วะ ฮัลโหล ฮัลโหล ปิดเสียงก่อนเลยรำคาญกูจะกินข้าว พวกโรคจิตไง นี่คุณผู้ชม มือไม้สั่นไปหมด ถือว่าจนมือไม้สั่นไปหมด อืม อร่อยอ่ะ อร่อยมากคุณผู้ชม นี่ไงตีนไก่เนี่ย ตีนไก่เขาอร่อยมาก โลตัสบางแคหน้าโลตัสบางแคจอดรถที่โลตัสบางแคได้เลยเป็นตึกแถวสองคูหาหน้าถนนใหญ่เลยเทลงมา <coughs> หิวจนมือไม้สั่นไปหมดคุณผู้ชม <coughs> อันนี้ค่ะเดี๋ยวจะใส่มะระลงไปค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชม มือไม้แม่สั่นไปหมดแล้วเทให้หมดเลยแล้วคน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  คนให้แม่แม่มือไม้สั่นไปหมดแล้วหิวข้าว นี่ค่ะคุณผู้ชมเนี่ยขาสั่นมือสั่นไปหมดแล้ว หิวจนมือไม้สั่นไปหมด นี่ค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาเดี๋ยวจะมีบะหมี่สำเร็จรูปเนี่ย เดี๋ยวรอน้ำมันเดือดกว่านี้หน่อยไงแล้วเราก็บะหมี่ลงไปจุ่ม หิวข้าวจนมือไม้สั่นไปหมดแล้ว คนเลยคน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 ให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน นี่ค่ะคุณผู้ชม เอ็นเต้เอ็นเต้มีข้อไก่ด้วยเอ็นเต้ด้วยนี่ โอ้ย น่ากินฝุดๆ นี่ค่ะแม่หิวจนมือไม้สั่นไปหมด เดี๋ยวปีกมากินเนี่ยง่ายที่สุด ให้มันหายสั่นก่อน นี่ค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาเดี๋ยวจะใส่บะหมี่สำเร็จรูปนะ นี่นี่นี่ นี่ค่ะ อ่ะ เอาเอาเอาปีกมาให้แม่กินก่อนมือไม้สั่นไปหมดนะ ตักปีกขึ้นมาให้แม่กินก่อนกับเอ็นเต้ไง มือแม่สั่นไปหมดมันหิวจนมือไม้สั่นไปหมด เอ็นเต้อะที่เป็นเอ็นอะตักขึ้นมาก่อน อืม คุณผู้ชมเนี่ยเอ็นเต้เนี่ยแบบเนี้ยเขาเรียกเอ็นเต้ อืม อร่อยมากเอ็นเต้ตักเอ็นเต้ขึ้นมา อืม เนี่ยเนี่ยเอ็นเต้ คุณผู้ชมไปกินได้เลยวันนี้ก็เปิด วันนี้เขาเปิด หน้าโลตัสบางแค ตอนนี้เปิดแล้วถึงนู่นน่ะ ตอนเย็นน่ะห้าโมงครึ่งอ่ะ ก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่ห้าสิบเก้าบาท อืม ตักไปขึ้นมาเลยลูกจะได้ใส่เส้นได้มันไม่มีที่ใส่เส้น เนี่ยอร่อยมากคุณผู้ชม ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระคุณหลุยบุฟเฟ่ ห้าสิบเก้าบาท เนี่ยปีกเขาเป็นแบบนี้เลยนะ ไม่ได้เป็นแบบวิญญาณปีกนะคุณผู้ชม อืม หิวจนมือไม้สั่นไง เนี่ย ปีกเอาขึ้นมาให้หมดเดี๋ยวมันเละเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยเอ็นเต้ อร่อยมากเอ็นเต้เขาอะ เอาปีกมานี่ อืมอันนี้เส้นใส่ลงไปกดลงมา ตักเนื้อมาทางนี้จะได้เอาเส้นใส่เออตักข้ามมาแต่มันไม่มีที่จะใส่เส้นไง แม่ <coughs> หิวจนมือสั่น <coughs> หิวมากจนมือไม้สั่นไปหมดเลยคุณผู้ชม อร่อยมาก อืมปีกเขาอันใหญ่ๆอ่ะ เขาลืมใส่เกินมาให้แม่ อืม เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่มะระที่อร่อยที่สุดในโลกคุณผู้ชม คือแม่หิวมากแม่หิวจนมือไม้สั่นไปหมดเลย หิวจนมือไม้สั่นไปหมดแล้วคุณผู้ชม หิวมากๆค่ะ โอ้ยหิวมาก ขอใช้มือเลย อืม อืม อืมอร่อย อร่อยที่สุดในโลกเลยคุณผู้ชมอ๋อเส้นบะหมี่ขึ้นเดี๋ยวมันเละนะแม่ชอบกินแบบเหนียวๆมาตักใส่ละอ่ะ เอาชามเลยตักใส่แล้วใส่น้ำมาเลยลูกรักแม่มือสั่นหิวข้าว หิวจนมือสั่นไปหมดแล้ว อืม เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ที่อร่อยที่สุดในโลก ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระคุณหลุยหน้าโลตัสบางแคตอนนี้เปิดร้านถึงห้าโมงเย็นครึ่ง ไปกินเลย พรุ่งนี้ให้หยุดนะเพราะพรุ่งนี้การไฟฟ้าปิดไฟเขาเลยแบบพรุ่งนี้ให้หยุดแต่วันนี้เขาขาย ใครอยากกินรีบไปกิน พรุ่งนี้ไม่ต้องไปเดี๋ยวไปแล้วก็ปิด เนี่ยโอ้ย มือไม้สั่นไปหมดเลยคุณผู้ชมก็หิวมาก หิวมากๆเลยอ่ะ อืม เอาน้ำก๋วยเตี๋ยวมาเทถุงนึงลูกรักเลย คุณผู้ชมกินกับบะหมี่สำเร็จรูปมือไม้สั่นไปหมด แล้วก็เอาเอนเต้ตรงนี้มาเทถุงนึงให้คุณผู้ชมดู เนี่ยคุณผู้ชม หิวมากแล้วพริกก็อร่อยมาก ให้คุณผู้ชมดูโอ้ยมือไม้ฉันสั่นไปหมดฉันหิวจนมือฉันสั่นไปหมดนะ เนี่ยคุณผู้ชมดูสิเนี่ยแล้วดูพริกเนี่ย เนี่ยแล้วดูเนี่ยบะหมี่สำเร็จรูป เศษเศษนั่นอะไรเทเท เออน่ะเทเทไม่รู้อะไรเทเทแม่อยากรู้ว่ามันเป็นอะไร เทอะไรลูกรักโอ้ยมือไม้สั่นไปหมดคุณผู้ชมอร่อยมาก เนี่ยมีบะหมี่สำเร็จรูปเขามีหลายเส้นนะมีทั้งเส้นเล็กเส้นหมี่บะหมี่วุ้นเส้น เนี่ย มันคืออะไรวะ
เหมือนเนื้อไก่มีกระดูก
อืมเอาเอ็นเต้ใส่มาจะได้ถ่ายคุณผู้ชมดู คุณผู้ชมอร่อยจริงๆเนี่ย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 ดูสิเนี่ย อืม อ๋อยังลืมใส่กระเทียมเจียว นี่กระเทียมเจียวเขาก็อร่อย อืม อ่ะ นี่นี่ให้คุณผู้ชมดูอ่ะต้นช่วยแม่หน่อยนะแม่มือสั่นไปหมดเลย คนน่ะคนให้คุณผู้ชมดูไงมือแม่สั่น หิวจนมือนี่คือเอนเต้นะคะนี่คือเอนเต้ค่ะคุณผู้ชมเจ้าเดียวในประเทศไทยอร่อยที่สุดในโลกก๋วยเตี๋ยวไก่มะระคุณหลุยก๋วยเตี๋ยวไก่มะระคุณหลุยหน้าโลตัสบางแคขายถึงตอนเย็นห้าโมงครึ่งนะคะวันนี้ขายนะคะไปกินได้เลย ไปจอดรถที่โลตัสบางแคแล้วเดินมากินเลยอยู่หน้าถนนใหญ่เลยค่ะก๋วยเตี๋ยวมะระคุณหลุยห้าสิบเก้าบาทอร่อยที่สุดในโลก อร่อยมาก หิวจนมือไม้สั่นไปหมดเลย นี่ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวบะหมี่มาตั้ง เออ มือไม้สั่นไปหมดเอาเอากระดาษมาอีกม้วนหนึ่ง คุณผู้ชมอร่อยจริงๆอร่อยจริงๆมือไม้แม่สั่นไปหมดปีกไก่เขาอะอืม เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ที่อร่อยที่สุดในโลก อืม อืม มีน่องไก่ด้วยนะ เนี่ยแล้วก็กินกินกับบะหมี่นี่ก็ได้มีวุ้นเส้นมีเส้นเล็กเส้นหมี่บะหมี่ อืม อร่อยที่สุดในโลกเลย น้ำซุปเขาอร่อยที่สุดในโลกอ่ะ พริกก็อร่อยก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ คุณหลุยบุฟเฟ่ หน้าโลตัสบางแค อืม อันนี้ไปแช่ตู้เย็น ถ้าไม่มีที่แช่ก็ไปแช่ข้างล่างนี่นะ เรียกแล้ว ผักมันไปแช่ตู้เย็นเลยอืม เนี่ยไปแช่บะหมี่ไม่ต้องแช่บะหมี่ไว้ตรงนี้เผื่อเดี๋ยวแม่จะกินเพิ่มไม่หิว ไปลูกไปจ้าลูกละ ไว้ในตู้ที่ใกล้ไมโครเวฟที่อุ่นกับข้าวจะได้หาง่ายไง เกลือเลยลูกรัก อร่อยมากคุณผู้ชมเนี่ย น้ำซุปเขาอร่อยที่สุดในโลกเลย ไปกินเลยก๋วยเตี๋ยวไก่มะระคุณหลุย ห้าสิบเก้าบาทบุฟเฟ่ เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ที่อร่อยที่สุดในโลก น้ำซุปก็อร่อยมากเลย น้ำซุปก็อร่อยมากคุณผู้ชม เดี๋ยวคนที่ไม่รู้จักเอนเต้เนี่ยจะให้ดูเอนเต้ ก็ยังชั่วมือหายสั่นเมื่อกี้หิวจนมือสั่น หิวจนมือสั่นไงคุณผู้ชม อ่ะให้ดูค่ะนี่ค่ะนี่คือเอนเต้นะคะเอนเต้เอนเต้เอนเต้ นี่อันนี้คือแบบแม่ตักออกมานี่คือน้ำจิ้มเขาดูเสร็จแซ่บขนาดไหน เนี่ยคุณผู้ชมดูสิเนี่ยเอนเต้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 ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระคุณหลุยค่ะคุณหลุยนี่อันนี้คือเอนเต้บางคนไม่รู้จักว่าเอนเต้คืออะไร มันจะหนึบอร่อยมาก ในชีวิตนี้หกสิบสี่ปีเพิ่งได้กินครั้งแรกในชีวิตเนี่ยเพิ่งรู้จักเอนเต้ก็มาจากร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระคุณหลุยเนี่ย เอนเต้เนี่ยเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้กินนะ เนี่ยแล้วก็ใส่น้ำจิ้ม อืม ปีกไก่เขาอร่อยมากหอมเครื่องเทศจากจีน คือละลายในปากเลยอ่ะ อร่อยมากมือก็หายสั่นหน่อย เมื่อกี้หิวจนมือไม้สั่นไปหมด อืม ตอนนี้ มือ มือก็หายสั่นอ่ะ เมื่อกี้แบบมือสั่นไปหมดเลยคุณผู้ชมมันหิวไง เนี่ยอร่อยมาก เนี่ยปีกไก่อร่อยมาก อืม ที่สุด เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ที่อร่อยที่สุดในโลกเลยคุณผู้ชม ปีกไก่น่องใหญ่ๆเลยนะ เขาไม่กลืนไก่ด้วยมีเอ็มเต้ด้วย มีตีนไก่ด้วยมีข้อไก่ด้วย อืม อร่อยมาก อร่อยมากอ่ะคุณผู้ชม เนี่ย น้ำซุปค่ะอร่อยมาก ที่สุด อร่อยที่สุดในปัตตภีเลย อ่ะให้ดูจ้าให้ดูจ้า บางคนสงสัยว่าเอนเต้คืออะไรนี่คือเอนเต้นะคะคุณผู้ชมเจ้าขาเอนเต้ค่ะ นี่แม่ใส่มะระลงไปนะคะ นี่เห็นไหมคะมีข้อไก่ด้วยค่ะ นี่ค่ะ อร่อยมากมีตีนไก่ด้วยมีปีกไก่ด้วยมีน่องไก่ด้วย มีเกินด้วยนะ เนี่ยอร่อยมากๆค่ะคุณอุ้ย นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่เอนเต้นี่คือเอนเต้เอนเต้เนี่ยเนี่ยเอนเต้ เนี่ยพวกนี้คือเอนเต้นะคะ เนี่ยเนี่ยให้คุณผู้ชมดูเนี่ยแม่ตักมาเนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ เอนเต้เอนเต้ นี่ค่ะ เห็นไหมคะน่ากินไหมคะน่ากินไหมคะ โอ้โหที่สุดที่สุดในปัตตภี ก๋วยเตี๋ยวไก่คุณหลุยก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่มาละคุณหลุยอยู่หน้าโลตัสบางแควันนี้เปิดนะคะเปิดถึงเย็นห้าโมงครึ่งไปกินได้เลย อืม อร่อยมากเดี๋ยวจะใส่พริกลงไปหน่อย นี่ค่ะคุณผู้ชมจะใส่พริกลงไปหน่อยเออ ใส่พริกลงไปหน่อยจะได้แซ่บๆมือไม้สั่นไปหมดแล้วเนี่ยอร่อยจนมือไม้สั่นไปหมดนะ มือไม้สั่นไปหมดเลยค่ะ อร่อยมากค่ะคุณผู้ชมนี่ อร่อยมากๆเนี่ย ตักตักเอ็นเต้มาใส่ได้เลยเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดู ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระคุณหลุยคุณหลุยคุณผู้ชมเนี่ยอร่อยที่สุดในโลกเลยหน้าโลตัสบางแคห้าสิบเก้าบาท ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระหน้าโลตัสบางแคห้าสิบเก้าบาทนะคะ บุฟเฟ่ค่ะ ขายถึงห้าโมงเย็น ขายถึงห้าโมงเย็นห้าโมงครึ่งเนี่ย วันนี้เปิดนะวันนี้เปิดนะจอดรถที่โลตัสบางแคเลย ร้านเขาอยู่หน้าถนนใหญ่เลย ร้านอยู่หน้าถนนใหญ่เลยค่ะคุณผู้ชม เนี่ยจะเปิด เนี่ยเนี่ยให้คุณผู้ชมดูเลยเนี่ยน่ากินฝุดๆน่ากินฝุดๆนี่ค่ะ เนี่ยเอ็นเต้เอ็นเต้ มีข้อไก่ด้วยมีตีนไก่ด้วย มีตีนไก่มีข้อไก่นะคะคุณผู้ชมเจ้าขานี่ค่ะเห็นไหมคะ นี่ค่ะนี่ค่ะโอ้โหน่ากินฝุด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  อร่อยที่สุดในโลกน่ากินฝุดฝุด โอ้โห เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ที่อร่อยที่สุดในโลก ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระบุฟเฟ่คุณหลุย อร่อยมาก เนี่ยอันนี้คือเอ็นเต้ค่ะ มันจะหนึบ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  เอ็นเต้เนี่ยอร่อยมาก อืม นี่ค่ะเอ็นเต้ อร่อยมาก มีข้อไก่ค่ะ อร่อยมากคุณผู้ชมอร่อยมากนี่ค่ะเอ็นเต้เอ็นเต้ มีมะระ อืมอร่อยมาก นี่ค่ะเอ็นเต้เอ็นเต้ ที่สุดในปัตตภีเลย อืมอร่อยมาก อืม อืมอร่อย อร่อยมาก ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ คุณหลุยบุฟเฟ่ห้าสิบเก้าบาท ไปกินได้เลย วันนี้เขาเปิดนะเปิดถึงห้าโมงครึ่งนะแต่พรุ่งนี้เขาปิดหนึ่งวันนะเพราะว่าการไฟฟ้าเขาดับไฟเขาเลยเปิดขายไม่ได้ ไปกินได้เลย อร่อยมาก อืมอร่อย อืม อร่อยค่ะคุณผู้ชมอร่อยค่ะ อืม อร่อยมาก เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ที่อร่อยที่สุดในโลกเลย ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระบุฟเฟ่คุณหลุยนะคะ หน้าโลตัสบางแคจอดรถในโลตัสบางแคได้เลยอยู่หน้าถนนใหญ่ตึกแถวสองคูหาค่ะ อร่อยที่สุดในโลกไปกินเลยค่ะวันนี้เปิดขายถึงห้าโมงครึ่งแต่ว่าพรุ่งนี้เขาหยุดหนึ่งวันนะวันพฤหัสเพราะว่าปกติเขาหยุดวันพุธแต่ว่าพรุ่งนี้เนี่ยการไฟฟ้าเขาปิดไง การไฟฟ้าเขาดับไฟ เขาก็เลยต้องหยุดพรุ่งนี้เพราะไม่มีไฟ